เหงาแล้วเฮีย ขึ้นมาได้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ร้องเพราะตลอดเลยอ่ะ
มาเร็ว เฮียก็ร้องเพราะมาเลย และแล้วก็ถึงเพลงนี้ที่ทุกคนรอคอยครับ
ใช่แล้ว เมื่อกี้ทุกคนฟังแล้วก็ร้องตามรู้สึกแบบ happy มากๆไม่เคยร้องที่งานไหนมาก่อนงานนี้เป็นงานแรก
อืม ใช่ งานนี้งานแรกเลย
ใช่ชื่อเพลงอะไรครับทุกคน อันนี้เรียกใครหรือเปล่าครับ
สู้เขา
ครับผมมาฟังเพลงต่อไปกันเลยครับ
ครับ อืม
อยากจะเรียกเธอดังๆว่า ที่รักที่รักคำที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจทั้งตัวและใจยกให้เธอ
เงียบเงียบ
เงียบเงียบคืออะไรอะ
ร้องผิด
อยากเต้นอยากเต้นด้วยอ่ะ
อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคำที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจ
เฮ้ยแอะตื่นเต้น
เต้นไม่ได้ ผมเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังร้องสดๆนะกับเพลงที่รักที่รัก บอกตามตรงผมชอบตั้งแต่ดูใน เอ็ม วี แล้ว ชอบตั้งแต่ตอนดูใน YouTube แล้ว พอมาฟังของจริงชอบยิ่งกว่าเดิม โอ้โหเมื่อกี้ตื่นเต้นไหมครับ เป็นการร้องครั้งแรกเลย
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นแต่ว่ามีทุกคนช่วยร้องก็
ร้องผิดไปด้วย ใช่
เยี่ยมครับ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
นี่ สาม